ประเทศไทยของเรามีจำนวนผู้ใช้อินเทอร์เน็ตค่อนข้างสูงนะคะคุณผู้ชม แต่เมื่อดูในเรื่องของทักษะด้านดิจิทัลของประชาชน สำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลรายงานนะคะว่ายังคงต่ำแบบย้อนแย้ง และยังไม่เกิดการใช้ประโยชน์ที่ชัดเจนค่ะ ขณะที่กำลังคนด้านดิจิทัลก็ขาดแคลนเป็นอย่างมากในเชิงคุณภาพนะคะ วันนี้รายการที่นี่มืออาชีพขอใช้เวลาที่มีอยู่ตอนนี้นะคะ เปิดโอกาสให้กับน้องๆนักศึกษาที่กำลังเรียนอยู่ และกำลังจะก้าวสู่โลกของการทำงาน โดยการใช้มาตรฐานอาชีพ และคุณวุฒิวิชาชีพ มาสนับสนุนค่ะ และผู้ที่จะมาบอกเล่าถึงหลักสูตรการเรียนรู้มาตรฐานคุณวุฒิวิชาชีพ ซึ่งได้รับการรับรองจากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพในวันนี้ ก็คือท่านคณบดีคณะบริหารธุรกิจและการบัญชี มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ พาคุณผู้ชมไปติดตามพร้อมๆกันเลยค่ะ
นักศึกษาปัจจุบันนี้นะคะเขาต้องเท่าทันโลกเขาต้องเข้าใจโลกเราก็เล็งเห็นว่ามีสองกลุ่มนะคะหรือมีสองหลักสูตรสามารถที่จะพัฒนาได้โดยมีพื้นฐานอยู่แล้วแล้วก็จัดการเรียนการสอนเพื่อให้เขามีโอกาสแล้วก็มีทักษะที่ดีขึ้นนั่นคือนักการตลาดพื้นที่สีเขียวแล้วก็นักการตลาดดิจิทัลต้องเรียนรู้จากการลงมือทำจริงๆต้องเป็นผู้ที่รอบรู้แล้วก็เป็นผู้ที่เขาเรียกว่ามีทักษะหลายอย่างเป็นมี multi skill เพื่อที่จะทำให้ความรู้ในวันนี้ทักษะในวันนี้สามารถที่จะดูแลตัวเองได้ในอนาคต การได้รับการรับรองมาตรฐานคุณวุฒิวิชาชีพนะคะมันก็เหมือนกับว่าใครที่ผ่านตรงนี้ใครที่ได้รับการรับรองตรงนี้คุณไม่ใช่มีเฉพาะใบปริญญาแต่คุณมีมาตรฐานคุณวุฒิวิชาชีพมาเพิ่มเติมเข้าไปอีกอะค่ะเหมือนกับว่าคุณเป็นการยืนยันว่าเก่งจริงมีทักษะจริงรู้จริงความได้เปรียบนะคะก็เกิดขึ้นแน่นอนแล้วในเมื่อเรามีคุณวุฒิวิชาชีพเรามีทักษะทางด้านวิชาชีพแล้วการไปทำงานนะคะการสร้างประโยชน์ให้กับสถานประกอบการก็จะมีมากขึ้นที่นี่มืออาชีพ
มหาวิทยาลัยขอนแก่นก็เป็นหนึ่งในมหาวิทยาลัยที่นำเอามาตรฐานอาชีพนักจัดการพื้นที่สีเขียวของสถาบันคุณวิชาชีพเนี่ยเข้าไปปรับทำให้เป็นหลักสูตรฐานสมรรถนะนะคะ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าชื่ออาชีพก็บอกอยู่แล้วนะคะ นักจัดการพื้นที่สีเขียวมันคงไม่ได้มีหลักสูตรประเภทนี้เรียนในระดับปริญญาตรีแน่นอน แต่เป็นหลักสูตรที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้คนทำงานในพื้นที่เหล่านี้เนี่ยได้มีความรู้แล้วก็มีสมรรถนะเพิ่มมากยิ่งขึ้น ก็ถือว่าเป็นการ up skill สำหรับคนที่มีพื้นเพทางด้านพื้นที่สีเขียวอยู่แล้วค่ะ
และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่ต้องการรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปดูได้ตามช่องทางที่ขึ้นให้ที่หน้าจอค่ะ วันนี้แอมและทีมงานขอบพระคุณสำหรับการติดตาม แล้วก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ